รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกในสมบัติ สอง ประการนะครับ ที่ทำให้สารมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือเรื่องของความเสถียรของนิวเคลียสนั่นเองนะครับ จะทำให้ธาตุนั้นปล่อยรังสีต่างๆออกมา และอีกสมบัติหนึ่งก็คือความเป็นกรดเป็นเบสของสารครับ เริ่มต้นกันด้วยของความเสถียรครับ ภายในอะตอมนั้นประกอบไปด้วยนิวเคลียส ภายในนิวเคลียสนั้นจะมีพลังงานอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดในนิวเคลียสนั้นมีพลังงานมากเกินไป จะทำให้นิวเคลียสนั้นไม่เสถียรครับ นิวเคลียสจึงต้องทำการปล่อยรังสีออกมา เพื่อทำให้พลังงานในนิวเคลียสนั้นลดลง และความเสถียรเพิ่มมากยิ่งขึ้น รังสีที่ปลดปล่อยออกมานั้นนะครับ จะแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทด้วยกันคือ รังสีแอลฟา รังสีเบต้า และรังสีแกมมาครับ เริ่มต้นจากรังสีแอลฟานะครับ รังสีแอลฟาถ้ามีคนถามเราว่าคืออะไรตอบง่ายมากเลยครับ รังสีแอลฟาคือนิวเคลียสของฮีเลียม แต่คำว่านิวเคลียสของฮีเลียมหมายความว่าเราจะสนใจเพียงแค่โปรตอนและนิวตรอนซึ่งอยู่รวมกันในตรงกลางครับ ไม่นับใครนะ ไม่นับอิเล็กตรอนถูกต้องนะครับ ทีนี้เมื่อมีการปล่อยรังสีแอลฟาออกมานะครับ ก็คือการปล่อยนิวเคลียสของฮีเลียม ตัวต่อมาครับคือรังสีบีตา รังสีบีตานั้นนะครับจะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดด้วยกันก็คือบีตาบวก และก็บีตาลบ ถ้ามีคนพูดคำว่ารังสีบีตาคำเดียว โดยไม่บอกนะครับว่าเป็นบีตาบวกหรือบีตาลบ นั่นหมายถึงบีตาลบนะครับ เพราะว่าในธรรมชาติของเรานั้น เราพบรังสีบีตาลบมากกว่ารังสีบีตาบวก ไปกันต่อเลยนะครับ รังสีบีตาบวกนะครับเป็นอนุภาคที่เรียกว่าโพซิตรอนครับ ส่วนรังสีเบต้าลบเป็นอนุภาคที่เราคุ้นชื่อกันมากก็คืออิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ก็คือ E นะครับศูนย์บวกหนึ่งและ E ศูนย์ ลบหนึ่ง และรังสีสุดท้ายนะครับที่เราควรต้องรู้จักกันก็คือรังสีแกมมาครับรังสีแกมมานี้คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือก็คือพลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากนิวเคลียสนั่นเองไม่ใช่อนุภาคนะครับดังนั้นเนี่ยไม่สามารถจะจับต้องได้แต่ว่าตรวจวัดได้นะครับรังสีแกมมาแอลฟาและเบต้าจะมีความแตกต่างกันสองประการดังนี้ครับหนึ่งคือมีมวลไม่เท่ากัน รังสีที่มีมวลมากสุดคือรังสีแอลฟาครับ รองลงมาก็คือรังสีบีตาทั้งบีตาลบและบีตาบวกมีมวลเท่ากันครับ แต่ว่ารังสีแกมมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นพลังงานนั่นหมายความว่ารังสีแกมมานั้นไม่มีมวลครับ นอกจากพูดถึงเรื่องของมวลของรังสีแล้วเรายังพบด้วยนะครับว่ารังสีทั้งสามชนิดนั้นมีอำนาจในการทะลุทะลวงผ่านสารต่างๆที่แตกต่างกันด้วย เริ่มต้นจากรังสีที่ทะลุทะลวงผ่านได้น้อยสุดคือรังสีแอลฟาครับรังสีที่ดีมากขึ้นในการทะลุทะลวงก็คือรังสีบีตาและรังสีที่ top form เลยนะครับในการทะลุทะลวงก็คือรังสีแกมมานั่นเองครับรังสีใดก็ตามที่มีมวลมากก็จะมีอำนาจในการทะลุทะลวงต่ำส่วนรังสีใดที่มีมวลน้อยหรืออย่างเช่นแกมมาซึ่งไม่มีมวลเนี่ยก็จะมีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อธาตุของเรานะครับมีการแผ่รังสีธาตุของเรานั้นก็จะมีการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของนิวเคลียสไปนะครับหรือไม่ก็ในนิวเคลียสจะมีพลังงานลดลงนะครับธาตุของพวกเราก็จะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ทุกๆครั้งนะครับที่ธาตุหรือสารจำนวนครึ่งหนึ่งมีการปล่อยรังสีออกไปแล้วเราจะเรียกเวลานั้นว่าครึ่งชีวิตครับคำว่าครึ่งชีวิตหมายความว่าเวลาในการสลายตัวก็คือการปล่อยรังสีไปจำนวนครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่ตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้เลยครับถ้าเริ่มต้นนะครับเรามีสารกัมมันตรังสีจำนวนหนึ่งร้อยกรัมเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชีวิตเราจะเหลือสารเดิมอยู่เพียงแค่ห้าสิบกรัมอีกห้าสิบกรัมนั้นไม่ได้หายไปไหนแต่เปลี่ยนไปเป็นสารหรือเป็นไอโซโทปอื่นๆโอเคไหมครับงั้นหลังจากห้าสิบกรัมแล้วเมื่อเราปล่อยทิ้งเอาไว้อีกครึ่งชีวิตสารห้าสิบกรัมนี้นะครับก็จะเหลือสารเดิมเพียงแค่ยี่สิบห้ากรัมสังเกตไหมครับว่าเลขยี่สิบห้าก็คือครึ่งหนึ่งของเลขห้าสิบนั่นเองครับหลังจากนั้นพอเหลือยี่สิบห้าแล้วก็จะลดลงไปอีกเหลือเพียงแค่ สิบสองจุดห้า แล้วก็ลดลงอีกเหลือเพียงแค่ หกจุดเจ็ดห้า หรือพูดง่ายๆครับก็คือทุกๆครึ่งชีวิต ธาตุของเราสารของเราจะเหลือสารเดิมอยู่เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ และเมื่อเราทราบเรื่องของการแผ่รังสีแล้วเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งที่เราดูสารคดีครับจะมีการไปสำรวจนะครับวัตถุโบราณหรือว่าซากสัตว์โบราณนักวิทยาศาสตร์สามารถระบุได้ครับว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับ เสียชีวิตมานานเท่าไหร่แล้วนะครับโดยการตรวจกัมมันตภาพรังสีของคาร์บอน สิบสี่ นะครับที่หลงเหลืออยู่นั่นเองครับ อีกสมบัติหนึ่งนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจของสารก็คือเรื่องของความเป็นกรดและก็เบสนั่นเองนะครับการเป็นกรดเบสนั้นจะบอกด้วยค่า pH ของสารซึ่งอยู่ในช่วงเลข หนึ่ง จนถึงเลข สิบสี่ ครับระหว่างเลข หนึ่ง ถึง สิบสี่ ตรงกลางก็คือเลขอะไรเอ่ยเลข เจ็ด นั่นเองครับเพราะสารใดก็ตามที่มีค่า pH เป็น เจ็ด เราเรียกว่าเป็นกลางครับแต่ถ้าเกิดค่า pH น้อยกว่า เจ็ด นั่นก็คือเป็นกรดครับและถ้าเกิดค่า pH มากกว่า เจ็ด ก็เป็นเบสนั่นเองครับวิธีการทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสง่ายๆที่สุดของสารเลยก็คือนำกระดาษลิตมัสไปสัมผัสครับโดยกรดจะเปลี่ยนสีของกระดาษลิตมัสจากน้ำเงินเป็นแดงนะครับเมื่อเราจำกรดได้แล้วในเมื่อกรดเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากน้ำเงินเป็นแดงแปลว่าเบสนะครับต้องเปลี่ยนสีจากแดงเป็นน้ำเงินนั่นเองครับแต่เรามาดูข้อเสียสักนิดหนึ่งนะครับของการใช้กระดาษลิตมัสถ้าเราใช้กระดาษลิตมัสเนี่ยเราจะสามารถบอกได้เพียงแค่ว่าสารนี้เป็นกรดหรือเบสเท่านั้นถ้าเราอยากจะบอกว่าสารนี้มีค่า pH ประมาณเท่าไหร่เราต้องใช้สิ่งที่ว่า indicator ครับ indicator ก็คือสารเคมีนะครับซึ่งจะมีการเปลี่ยนสีนะครับในช่วงของค่า pH ต่างๆตัวอย่างสำคัญเลยก็คือ methyl red นะครับ methyl red เนี่ยนะครับก็คือสารที่จะสามารถวัดค่า pH ของสารอื่นๆในช่วงเลข สี่จุดสอง จนถึงเลข หกจุดสาม ช่วงของการเปลี่ยนสีคือจากสีแดงเป็นสีเหลืองนั่นหมายความว่าถ้าเรานำ methyl red ไปทดสอบกับสารใดๆก็ตามแล้วปรากฏออกมาว่าได้เป็นสารสีแดงนะครับนั่นหมายความว่าสารที่เรานำมาทดสอบนั้นมีค่า pH น้อยกว่าหรือไม่ก็เท่ากับเลข สี่จุดสอง นั่นเองครับแต่เมื่อนำสาร methyl red นี้ไปทดสอบกับสารใดๆก็ตามแล้วออกมาเป็นสีเหลืองครับนั่นหมายความว่าสารที่เรานำมาทดสอบนั้นมีค่า pH ไม่น้อยกว่าเลข หกจุดสาม ครับ เอ้าแล้วถ้าเกิดเรานำสารมาทดสอบแล้วเราได้สารสีส้มล่ะครับสังเกตไหมครับว่าสารสีส้มเนี่ยนะครับก็เป็นสีผสมกันระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนั่นหมายความว่าค่า pH ควรต้องอยู่ระหว่างเลข สี่จุดสอง จนถึง หกจุดสาม นั่นเองครับเมื่อเราใช้ indicator ต่างๆแล้วนะครับก็จะสามารถทราบช่วงของค่า pH ได้แต่สังเกตต่อครับว่าก็มีข้อเสียคือช่วงนั้นก็ค่อนข้างกว้างนะครับจาก สี่จุดสอง จนถึง หกจุดสาม นะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สี่จุดสอง เราจึงต้องใช้ indicator หลายๆตัวมาผสมกันนะครับเรียกว่า Universal Indicator ครับซึ่งสามารถวัดช่วงของค่า pH ได้แคบลงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า pH meter นะครับซึ่งจะสามารถระบุค่า pH ได้ แม่นยำและเปลี่ยนแปลงตามการเปลี่ยนค่า พี เอช ด้วยเอาละครับหลังจากที่เราทราบเรื่องของค่า พี เอช ต่างๆแล้วมาลองดูสารรอบตัวของเรากันดีกว่าว่ามีค่า พี เอช เป็นกรดหรือเป็นเบสตัวอย่างเช่นน้ำมะนาวครับน้ำส้มน้ำมะเขือเทศน้ำมะขามน้ำสับปะรดถ้าเราลองชิมนะครับน้ำผลไม้เหล่านี้ดูรสชาติเป็นยังไงครับอ่ารสชาติก็จะเปรี้ยวๆนะครับแล้วเบสล่ะในชีวิตจริงเราใช้เบสทำอะไรกันบ้างครับอ่าในห้องน้ำของพวกเราครับมันจะเป็นผงซักฟอกน้ำยาสระผม ครีมอาบน้ำนะครับโฟมล้างหน้าก็จะมีความเป็นเบสอยู่นั่นเองครับดังนั้นนี่คือสารที่อยู่รอบตัวของพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ลองสังเกตดูสิครับว่ามีอย่างอื่นอีกไหมวิทยาศาสตร์มีประโยชน์นะครับและสนุกแบบนี้นะครับพบกันได้ที่รายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆแค่ปลายนิ้วสวัสดีครับ